สวัสดีครับ ผมเจมส์ ตลิ่งชันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องพัสดุจากทางบ้านนะครับ ช่วงนี้นะครับผมกลับบ้านเกิดที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงไม่ว่าจังหวัดสงขลาเอ่ยนครเอ่ยตรังเอ่ยนะครับที่ต้องการซื้อขายนะครับ สามารถติดต่อผมได้ เดี๋ยวผมเดินทางไปถึงหน้าบ้านท่านเลย และส่วนใครที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวผมไม่อยู่ไม่เป็นไรผมมีคนของผมรับของให้อยู่แล้วครับ อย่างเช่นกล่องชิ้นนี้นะครับ ส่งมาจากกรุงเทพเลย พี่เขาต้องการรีบใช้เงินนะครับ ผมก็เลยให้เพื่อนผมเนี่ยแหละไปรับให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการติดต่อซื้อขายนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่แชท Facebook เจมส์ ตลิ่งชันนะครับรูปโปรไฟล์ใส่แมสสวมหมวกสีแดงได้เลย หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม แปด เก้า สี่ นะครับเบอร์นี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อกับ ไลน์ ไว้นะครับ สามารถค้นหาด้วยเบอร์โทรได้เลยครับ โอเคครับสิ่งที่ผมซื้อมาก็คือเป็นเครื่องเงินโบราณนะครับ ท่านใดมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อราคาสูงนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปไหน ผมจะซื้ออะไรนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ